เรามาทดลองสินค้านะคะ ตัวนี้เป็น Best Power นะคะ เป็น power wash เป็นผงซักฟอกนะคะ ในนี้จะมีทั้งน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ น้ำยารีดผ้าเรียบนะคะ รวมอยู่ในตัวเดียวเลยนะคะ เวลาเปิดกล่องออกมานะคะ น้องจะเป็นซองแล้วก็แถมช้อนมาให้ด้วยนะคะ วิธีการก็คือแกะออก คือที่เราต้องมัดทุกครั้งนะ เพราะในนี้มันมีตัวออกซิเจนอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มัดน่ะ น้องจะทำงานได้ไม่ดี หรือว่าใครมีโหล มีกระปุกนะคะ ก็สามารถใส่ไปได้เลยนะคะ นี่เราจะใส่น้องลงไปแค่ครึ่งช้อนก็พอนะคะสำหรับการทดลองนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามัดเลย ต้องรีบมัดนะคะ น้องจะเป็นเอนไซม์ธรรมชาตินะคะ ช่วยย่อยสลายคราบสกปรกออกมานะคะ แล้วก็ไม่เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่เป็น สารเคมีนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นผงซักฟอกแบบท้องตลาดนะคะ เราจะไม่ได้ให้ดูยี่ห้อนะว่ายี่ห้ออะไร เราจะตักออกมาเหมือนกันเดี๋ยวอันนี้ใส่สัก2ช้อนนะคะ นะ นี่ ใส่ไปแล้วนะคะ แล้วก็ส่วนตัวคราบสกปรกนะคะ เราก็จะมีอยู่ในแก้วนี้นะคะ ทั้งซอสนะคะทิงเจอร์ไอโอดีนนะคะ น้ำมันแล้วก็แป้งด้วยนะคะ เพื่อแทนฝุ่นนะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ผ้านะคะ เป็นผ้าตัวนี้ เป็นผ้าทำแผลทั่วไปนะคะ ซึ่งจะซับคราบสกปรกเนี่ยได้ดีมากนะคะ เราก็จะใส่น้องไป เนื่องจากเราทดลอง2อัน เราก็จะใส่ไป2แผ่นนะคะ นี่ใส่ลงไป นะคะ แล้วก็ทำการคน อย่าเพิ่งคนดีกว่า ใส่น้ำก่อน <laughs> เดี๋ยวมันจะเลอะนะคะ ก็น้ำธรรมดานะคะ ใส่ลงไป อันนี้คือ power wash นะคะ ก็ใส่ไปสัก100 ml ก็ได้ค่ะ ประมาณนี้ เท่าๆกันนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะคนนะคะ น้องก็จะละลายออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งเราก็จะใช้ช้อนอีกอันหนึ่งนะ จะได้ไม่ปนกันเนาะ ก็คน น้องเขาก็ คือในผงซักฟอกตามตลาดทั่วไปอ่ะ น้องจะชอบมีพวกยิปซัม แล้วก็มีโซดาไฟนะคะ มีแบบ ซังข้าวโพดนะคะ มีแป้งอยู่นะคะ ก็ดูได้เลย น้องจะไม่ค่อยละลายเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ต่อไปตัวคราบสกปรกนะคะ นี่เราจะชุบให้ชุ่มเลยนะคะ นี่ ทั้งสองอันนะคะในแก้วเดียวกันนะ นี่จะได้มาแล้วนะคะเป็นคราบสกปรกนะ โอเค หลังจากนั้นนะคะเราจะนำคราบสกปรกเนี่ยลองไปใส่ ทั้งในตัว ผงซักฟอกธรรมดาแล้วก็ตัว power wash นะคะ นี่ ตัวนี้นะคะดำปีเลยใส่ลงไป ตัวนี้ใส่ลงไป ก็มารอดู น้องเปลี่ยนเป็นสีม่วงนะคะ คนก่อนเลยส่วนอันนี้ก็คนเหมือนกัน จะเห็นได้ว่าสีของน้องทั้งสองแก้วนะคะแตกต่างกันนะ อันนี้คือผงซักฟอกธรรมดานะคะส่วนอันนี้คือ power wash นะ เห็นไหมเอ่ย ตักออกมาปุ๊บ ตัวเนี้ย เห็นไหมคะมันจะมีคราบดำอยู่ ให้ดูใกล้ๆตัวนี้คือผงซักฟอกท้องตลาดทั่วไปนะคะ อยู่ไหนแล้วล่ะ นี่ จะเห็นว่าคราบดำก็ยังอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัว power wash บ้าง คนซะหน่อย นี่ ขาวจั๊วเห็นไหมคะทุกคน ที่สำคัญคือน้องช่วยบำบัดน้ำเสียได้นะคะ เราสมมตินะคะสมมติว่าอันเนี้ยเป็นน้ำเสียนะ เราจะใส่ power wash ลงไป ใส่ลงไปแบบนี้ เห็นไหมคะรอแป๊บนึงน้องก็จะสามารถทำให้น้ำที่เสียเนี่ยกลับมาเป็นน้ำที่ปกติได้นะคะ นี่รวมถึง ส่วนตัวที่ สกปรกอยู่เมื่อกี้นะคะก็ ขาวจั๊วะขึ้นมาเลย นี่เห็นไหมคะ มีเหตุผลอะไรที่จะไม่ซื้อตัวนี้นะคะตัวนี้เป็น power wash นะคะ สามารถทำให้ผ้าขาวเนี่ยขาวจั๊วะแล้วก็ผ้าสีเนี่ยสีสดใสกว่าเดิม5เท่านะคะตามสภาพของผ้าเลยนะคะในนี้นะคะ ที่จัดการไม่ได้อย่างเดียวข้อเสียของน้องนะก็คือผ้าสีตกนะคะจะไม่สามารถซักออกได้ด้วยตัวนี้นะคะและตัวนี้แช่ข้ามคืนได้นะคะเช้ามาล้างแค่น้ำเดียวนะคะน้องจะไม่มีกลิ่นเหม็นอับนะคะเวลาตากนะล้างแค่น้ำเดียวเท่านั้นนะคะนี่สังเกตดูได้เลย ใสสะอาดมากนะคะก็ฝาก power wash ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะใครที่สนใจก็สามารถทักมาได้ใน inbox ได้เลยนะคะมีบริการจัดส่งให้ฟรีนะคะมีเก็บปลายทางนะคะทุกคนราคาอยู่ที่198 บาทเท่านั้นนะคะได้ไปเลย1กิโลนะคะ เทียบได้กับแบรนด์ดังนะคะที่ราคา650นะคะก็ใครสนใจสั่งมาได้เลยค่ะ